ศูนย์รวมรถตู้ Toyota Commuter หรือ Toyota Ventury เครื่อง 3,000 มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2019 ในราคาเริ่มต้น 798,000 บาทเท่านั้นนะคะน้องแป๊บมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงาน หรือจะเป็นเบาะหนัง VIP ใครที่อยากจะได้เป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา น้องแป๊บก็จัดให้ได้ มีรถให้เลือกมากกว่า 50 คันนะคะ ใครที่อยากจะได้รถไปวิ่งงาน วิ่งโรงแรม หรือวิ่งรับส่งนักเรียนนะคะ เราสามารถจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้กับโปรโมชั่นเดือน 8 ฟรีนะคะ 90 วัน และมีแคมเปญดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นอยู่เพียง 2.99% เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะได้ในส่วนของสภาพภายในนะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานทั้งหมด 4 แถวหรือว่า 14 ที่นั่งนะคะ ภายในสะดวกสบายพร้อมใช้งาน หรือใครที่อยากจะได้นะคะ เป็นเบาะหนัง VIP นั่งสบายภายในกว้างขวางนะคะ มีม่านกันแดดมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง VIP 3 แถวหรือว่า 10 ที่นั่งนั่นเองนะคะ สภาพภายในสวยงามมากๆเลยนะคะ กว้างขวาง หากคุณลูกค้าคนใดสนใจก็สามารถโทรหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611786999 อย่าลืมนะคะ รถสวยๆ รถตู้ทำเงินทำงานรอคุณอยู่รีบโทรมานะคะ บ๊ายบาย